เจริญพรเจริญพรเจริญพรท่านผู้เจริญผู้ดวงดีผู้มีบุญทุกท่าน
ขออนุญาตถ่ายให้เห็นหน้าน้องอาจารย์
วันนี้มีบุญได้เจอกัน ทั้ง
คือไปไหน
ยูทูบเบอร์ทั้งพี่น้องประชาชนผู้ติดตามชมตรงนี้ ให้ดวงดีทุกคน
สาธุ
ดวงดีด้วยสมพรด้วยสมหวังด้วย สมปรารถนาและก็โชคดีด้วย แต่ต่อไปก็จะ อธิษฐานจิต ยันดวงดีแปดทิศของขุมทรัพย์พญานาค ขุมเงินขุมทอง ที่ได้จดจานจารึกไว้ในผ้าขาวแล้วก็อธิษฐานจิต เหรียญอริยะเหนือดวงหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน รุ่นดวงดีสมปรารถนา ในวาระที่เก้าแล้วก็อธิษฐานจิต ขุนแผน มหาเศรษฐี ของหลวงพ่อ พระครูประพัฒน์จันทวัฒน์ ที่ได้เมตตานำวัตถุมงคลให้มาอธิษฐานจิตในวันนี้ ดังนั้นขอให้ท่านผู้เจริญผู้มีบุญทั้งหลายได้ ตั้งกัลยาณจิตตั้งจิตตั้งใจ ให้ดี ขอให้ได้รับโชครับลาภ รับบุญบารมีและก็พลังบุญพลังกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน ปุริมาติสังทัตตรโททักขิเนนะวิรุฬหโกวิปัจฉิเมนะวิรุฬปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโร เตมหาราชาโลกปาลายัสสสิโน เตปิตุมเหอนุรัคันโต อาโรคเยนะสุเขนะจา อากาสถาจา ภมธาเทวานาคามหิติกา เตปิตุมเหอนุรัคันโต อาโรคเยนะสุเข นะจา ข้าพเจ้าและท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลายขออัญเชิญเหล่าเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลทั้งสี่พระองค์มาอำนวยช่วยดำรง พิธีกรรมอธิษฐานจิตวัตถุมงคลอริยะเหนือดวงหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินรุ่นดวงดีสมปรารถนา ขุนแผนมหาเศรษฐีให้สำเร็จกุศลตามมุ่งมา่ปรารถนาอันหนึ่งท้าวทัตรสมหาราชผู้เรืองเดชประจำทิศบุรพาพร้อมทั้งบริวารเหล่าคนทันอันกล้าหาญมหิทธิฤทธิ์ท้าววิรุฬหก สถิตด้านทิศทักษิณมีเทพเจ้าทั้งสิ้นเป็นยศบริวารด้วยเดชากล้าหาญบรรลือฤทธาวิรุ ปักสถิตด้านประจิมทิศมีหมู่พระยานาค ที่เรืองฤทธิ์เป็นบริวารอีกทั้งเท้าโลกบาลกุเวรุราชผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์อำนาจสถิตด้านทิศอุดรมีหมู่อสูรนิกรเหล่ายักษาอันมีมหิทธิฤทธิ์ศักดาเดชเป็นบริวาร จัตตารโอ เตมหาราชาขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลจตุมาราชผู้มีอำนาจบารมีมียศมีอำนาจดังได้พรรณนาอนุรักขันตุจงตามรักษา สัตบุรุษพุทธบริษัทท่านผู้เจริญผู้ประกอบด้วยกุศลวัตรครั้งนี้ให้ประสบแต่ความสวัสดี นิราชโรคเจริญสุขนฤโศกนฤภัยโชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านด้วยเถิดเจ้าข้าเอ๋ยสาธุสามครั้ง โพนโตเทวาสังขโยสัพเพอินทราพระมานุพยัญชนะสัพเพเทวกายโยรคันตุสัพเพ เทวตาขออัญเชิญเหล่าเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในชกามาพจรสวรรค์อยู่ในกามาภพอนันต์จังหวัดวงเทวดาดำรงอยู่อรูปภพเทวดาอยู่ในห้วงมหันนบสิงครเขตยุคันธรเขาเทวดาอันแน่นเนาแนวเนืองนองในอากาศอยู่ในวิมานมารัตนมณเฑียรเทวดาอยู่ในเกาะเกียนน้อยและใหญ่เทวดาอาศัยอยู่ในเรือนหลวงเทวดาทั้งปวงอยู่ที่บ้านใหญ่เทวดาอยู่ในหมู่ไม้ไพรพฤกษาสารเทวดาอยู่ที่บ้านเรือนและไรนา เทวดาในผืนภูมิประเทศข้าพเจ้าขออัญเชิญจงมาสโมสรประชุมเทวดาอยู่ที่ลุ่มน้ำและบนบกมิได้เสมอกันทั้งยักษาและคนทันนาคราชผู้เป็นใหญ่เทวดาอยู่เกาะแก่งแห่งตำบลใดข้าพเจ้าขออัญเชิญพระฤาษีทุกแห่งหนอันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยเดชาข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเรืองเดชซึ่งสถิตอยู่ในอมรพิมานเมธเมืองฟ้า ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทเวศสิ้นขอบเขตมหาจักรวาลโปรดเมตตาประทานพรอำนาจสิทธิบุญญฤทธิ์บุญบารมี ให้ท่านสาธุชนผู้เจริญผู้มีบุญบารมีและยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ผู้เจริญผู้ได้แผ่บารมี คุณงามความดีและท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลายให้มีแต่ความสุขสวัสดีอย่าโรยร่วงปวงศัตรูคิดร้ายเร่งพินาศโรคภัยอุบาทอย่ายายีโหดผีปีศาจและดาวร้ายจงอย่าได้มากล้ำกลายขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮง เฮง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 โชคดีมีโชคตลอดกาลทั้งปวงด้วยเถิดเจ้าข้าเอ๋ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะอุอากาสะสิริโภคานะมาสโย มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเต นะชาลีติสุกิติมาสุภาจาโรสุสีลวาสุปากโตยัสสะสิมาวะเจทิโรวาเกสโรวาอสัมพิโต นะชาลีติอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ นะชาลีติอิราชาคตระสาติหังจะโตโรทินังปิสัมระโลปุสัตพุทโสมนกริธาโทพระสัมสัมวิสเทภะกพุทธบันทูธรรมคะวาโทโนอมะมังวา นะชาลีติอิติปรมิตาติงสาอิติสัพพัญญุมาคตาอิติโพธิมนุปโต อิติปิโสจะเตนะโม นะชาลีตินาสังสิโมพรัมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรัมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเตมิเตพาหุหติมหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเตพุทธมะออุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโห มนะชาลีติเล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 นะชาลีติ ปิโยเทวมนุสสานัง ขอให้ท่านจงเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปิโยพระมานามุตตโมขอให้เป็นที่รักอันสูงยิ่งของพ่อท้าวมหาพรหมปิโยนาคะ สุปันนานังขอให้เป็นที่รักของพญาครุฑพญานาคราชทั้งหลายปิอินทรียังนะมามิหังทั่วสัพพอินทรีย์ใครเห็นใครรักใครเห็นใครทักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครชมเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมในการทั้งปวงนะชาลีติอมเสน่ห์จันเสน่ห์มนเสน่ห์เมียเสน่ห์อาดเตียงประตาดเสน่ห์เอ็นเปรียเปรียมมาเยยเสน่ห์เอ้ยโมกจุ่มชับปนับนาครูอัญยอมสิทธิสวาหะนะชาลีติอมตวนตวนตวนตังมหาตวนตวนเตียงเปรเอ็นตวนเตียงเปรียปรุมตวนเตียงกระมุมตุยตวนเตียงกระมุมถมตวนเตียงปุ่มจรีตวนเตียงมีไม้สลับปะไดตวนเตียงมีไสสารแกออมตวนตวนออมสิทธิสวาหะนะชาลีติกุวะกุวังกุวะสเลงคลังกุวังสเลงทรายอีแก้วจะโกทโวเมตังสเลงบองเนียงคลังดุดสัตการเวยมกนองเปรียวิเหียเปรียพัดโมระรื่นสะสายอรหังอิอรหังอุอรหังอะอรมะการเวโกโอสุทังอรหังอรเหนะชาลีติอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มิสำเร็จอาจาริยะเทวะพรหมะให้สำเร็จด้วยนะชาลีตินะโมพุทธายะนะมะปะทะอุอากาสะสิริโภคานะมาสโยมหาปุญโญมหาลาโภพวันตุเตขอวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่ได้สร้างขึ้นด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ดีงามแล้วขอให้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยอาการสามสิบสองอติมัสมิงกายเยเกสาโลมานาขาทันตาตะโจมังสังนหารูอัติอธิมินชังวักกังหะทยังยะกนังกิโลมะกังปภาสังอันตังอัจยังกรีสังปิตังเสมหังปุโพโลหิตังเสโทเมโทอัตสุวสาเคโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัทเกมัทลุงคันติ เอหิปทวีพรหมาเอหิอาโปอินทราเอหิเตโชนารายะเอหิวายโยอิสรานะมามิหัง ปะทะมังปินทุกังชาตังพินทุเอกังสุมังพันธังพินทุโทอังกุสังยถา พินทุตรีธรรม วิชาลันทะเอกพินทุวิชานเย ทุติยังทันทเมวจาทันเทเอกังสุมังพันธังทันทักโทอังกุสังยถาทันทตรีธรรมวิชาลันทะทเวทันทวิชานเยตติยังเพทกันเจวะเพทเอกังสุมังพันธังเพทโทอังกุสังยถาเพทตรีธรรมวิชาลันทะตรีนิเพทวิชานเยจตุทังอังกุสัมภวังอังกุเอกังสุมังพันธังอังกุโทอังกุสังยถาอังกุตรีธรรมวิชาลันทะจตุทังอังกุวิชานเยปัญจมังศิรสังชาตังศิระเอกังสุมังพันธังศิระโทอังกุสังยถาศิระตรีธรรมวิชาลันทะปัญจสิริศิระวิชานเยนามนังสมาโส ยุตตโทยุตตถะแห่งนามทั้งหลายอาจริยะพึงหมายให้ชื่อณชาลิตินโมพุทธายะนะมะพะทะอุอากาสะสิริโภคานะมาสโยอริยะเหนือดวงหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินรุ่นดวงดี สมปรารถนาขุนแผนดวงเศรษฐี มหาเศรษฐีบารมีรุ่งเรืองและวัตถุมงคล ทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านผู้เจริญทั้งหลายได้น้อมอธิษฐานจิตให้เกิดบุญญาฤทธิ์บุญบารมีและจิตผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสที่ได้ฟังกระแสโสตแห่งธรรมนี้จงบังเกิดแห่งความเบิกบานใจเบิกบานในมหาปุญโญ อานุภาเว นะปะทมังปิตุกังชาตังนะเมตตาสมหวังสำเร็จสำเร็จสมหวังโชคดีทุติยังทันตเมวะจะโมกรุณาสมหวังสำเร็จสำเร็จสมหวังโชคดีตติยังเพตกันเจวะปินทุปราณีสมหวังสำเร็จสำเร็จสมหวังโชคดีจตุทังอังกุสัมภวังทายินดีสมหวังสำเร็จสำเร็จสมหวังโชคดีปะจมังศิรสังชาตังยะเอ็นดูสมหวังสมพรสมประสงค์สมปรารถนานะเมตตากาโรโห ติสัม ภะโว สาธุดังสามครั้ง สาธุแปลว่าดีแล้วสาธุงามแล้วสาธุดีแล้วสาธุโชคดีแล้วขอความโชคดีมีโชคจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้เจริญยูทูบเบอร์และท่านผู้ที่ได้ติดตามชมให้เปิดจิตเปิดใจดวงจิตดวงใจดวงธาตุดวงธรรมดวงบุญบารมีให้เปิดเปิดโชคลาภวาสนาบารมีพุทธเมตตาจะมหาราชาราชปุตรีสมณะพรามณีทาสีทาสาอิทธินารีปุริโสวาสัพพะปาปังวินาศสันติธรรมคุณังศัตรูปาปังวินาศสันติสังฆคุณังจิตตังศัตรูปาปังวินาศสันตินะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะทะนะมะพะพุทธสุวรรณมุขังวาจกัง มัทุสรังปิยายันติสรังสุตวามนุษย์สจะเอกจิตังปิยังเอ หิเอหิเอหิอาคัจฉยะอาคัจ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ปลุกเสกเสร็จฝนตกครับ นี่ ปาฏิหาริย์จริงๆครับ